สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ช่องนายณรงค์ทีโคกวดนะครับ จะมาเล่าเรื่องเจ้าหนี้ร้องไห้ให้ฟังนะครับ เราคณะกฎแห่งกรรม ได้ไปร่วมพบกับ และสนทนากินอาหารร่วมกัน หลังจากคุณชวนชื่น อุณหานันท์ ได้ตอบสัมภาษณ์เรื่องวิญญาณที่รอคอย ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว ท่านศาสตราจารย์ดร.คลุ้มวัชโรบล ได้พูดถึงวิญญาณใหม่ๆเสร็จแล้วท่าน พลตำรวจเอกปราโมทจงเจริญ อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสำนัก ประจำสหภาพโซเวียต ได้พูดถึงวิญญาณของสิบตำรวจปิ่น เมื่อฟังแล้ว คิดก็จะทำให้เกิดความสะเทือนใจแก่ผู้ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย ข้าพเจ้ามีความสนใจมากต่อมาอีก2 วัน จึงได้โทรศัพท์ไปขออนุญาตที่บ้าน ท่านอดีตเอกอัครราชทูตว่า ข้าพเจ้าจะเขียนเรื่องนี้เพื่อเป็นประโยชน์ ในทางจิตใจที่จะเกิดขึ้นแก่ส่วนรวม ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วสูญสิ้นไป ก็ได้รับความกรุณาอนุญาตจาก ท่าน ให้เขียนได้ด้วยความยินดี ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เมื่อคราวน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนั้น สิบตำรวจตรีปิ่นละออพันธ์ได้สมรสกับ นางสาวประภา ในขณะนั้นได้รับราชการประจำการอยู่ที่ สถานีตำรวจอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นก็ได้ย้ายราชการไปอยู่ในที่ต่างๆภายในจังหวัด อุบล อยู่กันมา9 ปีมีบุตร หญิงชายด้วยกัน3 คน และทางการก็สั่งย้ายไปประจำการอยู่ที่เขื่อนมโนรมจังหวัดชัยนาท อยู่ได้ประมาณ6 เดือน เมื่อกลางปี 4 ทางการตำรวจในจังหวัดได้เรียกตัวเข้าไปเพื่อรับคำสั่งปฏิบัติราชการ เมื่อเสร็จราชการทางจังหวัดแล้ว ก็โดยสารรถกลับมาที่เขื่อนมโนรม คงจะเป็นกรรมเก่าในอดีตชาติได้ตามมาสนอง รถประจำทางคันที่ สิบตำรวจตรีปิ่นโดยสารมา ระหว่างทางได้เกิดอุบัติเหตุถูกรถ กรมของ รถของกรมชลประทาน ชนเอาอย่างแรง เป็นเหตุให้รถโดยสารประจำทางพลิกคว่ำ คันเกียร์รถโดยสารเสียบปักที่อกด้านซ้ายของสิบตำรวจตรีปิ่น แล้วร่างยังกระเด็นออกไปนอกรถอีก จากนั้นกระสอบข้าวสารที่บรรทุกอยู่บนหลังคารถโดยสาร ก็ได้ตกลงมาทับตัวของ สิบตำรวจตรีปิ่นจนถึงแก่ความตายทันที หลังจากนั้น3 วันนางประภาผู้เป็นภรรยา ก็ได้ทำพิธีบรรจุศพ สิบตำรวจตรีปิ่นที่วัด ต่อมาอีก2 วันจะครบ7 วัน คืนนั้นนางประภาผู้เป็นภรรยา ได้ฝันเห็นสิบตำรวจตรีปิ่นแต่งเครื่องแบบ แต่ไม่มีบาดแผลแต่อย่างใด มายืนร้องเรียกอยู่ที่หัวบันไดบ้านว่า พา พา ให้เอาเงิน ไปใช้เจ๊กหูตูบ ค่ากาแฟ73 บาท และมีเศษสตางค์ด้วย แต่ท่านผู้เล่าลืมเศษสตางค์ ส่วนนางประภาไม่เคยรู้จักเจ๊หูตูบ ว่าอยู่ที่ไหน และไม่เคยรู้เรื่องหนี้สินมาก่อน ในฝันว่าได้เรียกให้สิบตำรวจตรีปิ่นขึ้นบ้าน แต่สิบตำรวจตรีปิ่นไม่ยอมขึ้นอ้างว่าจะไปราชการ ในคืนเดียวกันที่สิบตำรวจตรีปิ่นมาเข้าฝันนางประภาให้นำเงินไปใช้หนี้เจ๊หูตูบนั้น เป็นคืนเดียวกันกับนายสมพงษ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของ สิบตำรวจตรีปิ่นซึ่งกำลัง ไปนาอยู่อีกตำบลหนึ่งที่ห่างไกลที่ยังไม่รู้ข่าว คืนนั้นนายพงษ์ก็ฝันเห็นสิบตำรวจตรีปิ่นมาหา และได้บอกว่า มาขอยาเจ็บปวด ยาบาดแผล นายพงษ์ตกใจเมื่อได้เห็นเพื่อนรักมีอาการเช่นนั้น จึงถามว่าเป็นอะไร สิบตำรวจตรีปิ่นบอกว่ากูถูกรถชน ในฝันเห็นสิบตำรวจตรีปิ่นแต่งเครื่องแบบเต็มยศเลย แต่ตรงหน้าอกมีเลือดโชก นายพงษ์เกิดสังหรณ์ใจ ในใจแล้วก็สงสัยคิดว่า คงมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นกับเพื่อนรักแน่ ต่อจากคืนนั้นมาก็ไม่สบายใจ อยากรู้ความจริงก็รีบเดินทางมาที่ บ้านของสิบตำรวจตรีปิ่นแต่ไม่พบใคร เพราะนางประภาก็ไปอยู่ที่วัดเพื่อจัดงานบำเพ็ญ อุทิศส่วนกุศลให้สิบตำรวจตรีปิ่นที่ตายครบ7 วัน นายพงษ์จึงตามไปพบนางประภาที่วัดก็ทราบว่า สิบตำรวจตรีปิ่นได้ถึงแก่กรรมด้วยอุบัติเหตุ กำลังจะทำบุญ7 วัน ก็รู้สึกเศร้าเสียใจมากเพราะ สิบตำรวจตรีปิ่นเป็นคนดีไม่น่าจะด่วนตายเลย แล้วก็เล่าความฝันประหลาด ซึ่งสิบตำรวจตรีปิ่นได้ไปบอกให้นางประภาฟัง นางประภาก็ร้องไห้ ที่สิบตำรวจตรีปิ่นนั้น มีความห่วงใยคนที่ ชอบพอรักใคร่ ได้ไปแสดงตัวให้ผู้คนคนนั้นได้รู้เป็นการส่งข่าวการตาย ต่อ มานางประภา ก็ไปถามหาร้านเจ๊หูตูบว่าอยู่ที่ไหนไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เมื่อไปถามตำรวจที่เคยเป็นลูกน้องของสิบตำรวจตรีปิ่น แกก็พานางประภาไปที่ร้านเจ๊หูตูบ ซึ่งตั้งอยู่ที่ท่าน้ำมโนรม นางประภาจึงถามหาเจ๊หูตูบซึ่งก็ได้ออกมาแสดงตัว นางประภาก็ถามว่า สิบตำรวจตรีปิ่นเป็นหนี้อยู่73 บาทแล้วก็มีเศษสตางค์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ เจ๊หูตูบบอกว่าต้องไปดูบัญชีก่อน เมื่อไปเปิดบัญชีตรวจดูแล้วตกใจร้องขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะ ทำไมตรงกันล่ะ เมื่อนางประภาบอกว่าเมื่อคืนก่อน สิบตำรวจตรีปิ่นมาเข้าฝันให้เอาเงินมาใช้หนี้ให้เจ๊ เจ๊หูตูบร้องไห้โฮแล้วบอกว่า ไม่ยอมรับเงิน ขอให้นางประภานำเงิน เอาไปร่วมทำบุญการกุศลด้วย การที่เจ๊หูตูบร้องไห้นั้นไม่ได้อะไรการตายของสิบตำรวจตรีปิ่น เพราะการแตกดับของสังขารของร่างกาย เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทั่วไป แต่เจ๊หูตูบยังไม่เคยพบคนดีเช่นนี้มาก่อน เมื่อตายไปแล้วยังนึกถึงหนี้สินที่ติดตัว และเกิดความรู้สึกตื้นตันใจอดกลั้นไม่ได้ จึงได้ร้องไห้โฮออกมาเพราะความดีของสิบตำรวจตรีปิ่นละออพันธ์ ในยุคนี้หรือยุคใดเมื่อเรารู้ว่าคนดีๆได้เคยทำประโยชน์แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และสร้างกรรมดีให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม การตายจากไปก็มีความอาลัยความเสียดาย ถึงความดีของท่านผู้นั้นไม่รู้หาย แม้เราไม่เคยรู้จักและไม่เคยเป็นเพื่อนเป็นญาติที่ดีกันมาก่อน แต่คุณงามความดี เป็นกระแสคลื่นแห่งความดื่ม แห่งความดีมากระทบ ขึ้นทางใจเราทั้งเศร้าสลด และอาลัยในความดีของท่านผู้นั้น ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่มีจิตใจชั่วร้าย ที่ก่อกวนสังคมให้เดือดร้อน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน แผ่ส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณของ สิบตำรวจตรีปิ่นละอพันธ์ หากบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้นำเรื่อง เจ้าหนี้ร้องไห้นี้ มาเล่าให้ ท่านผู้ที่ไม่ได้ไปร่วมกินอาหารวันนั้นได้รู้ เมื่อท่านผู้นั้นได้อ่านได้รู้เรื่องนี้ หากมีความดีในเรื่องนี้ข้าพเจ้าขอให้ท่าน และคณะกฎแห่งกรรม ร่วมช่วยอุทิศแผ่กุศลนี้ให้แก่ดวงวิญญาณของ สิบตำรวจตรีปิ่นละอพันธ์ จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วยเถิด